มาเกมนี้ไม่มีตัวล้วงนะเกมนี้ ล็อกซี่ป่ายัดเข้โคตรโหดเลย
Prepare to engage.
เฮ้ยอย่าไปดูถูกเขานะเผื่อเขาโหดอ่ะ
My arrow shall illuminate this dark world.
อันเน่ ร้ายนะเราอ่ะ เอาไปสู้ <laughs> รอซื้อครับ เรียบร้อย
First blood!
Feel the sun!
ตัวมันค่อนข้างอ่อนเลทไออ่อนเลทละอ่อนต้นเกมที่หายเลยเดี๋ยว ยิงไม่เข้าเลยอะ
Full speed ahead.
Dragon and Slayer have appeared.
The sun's power is limitless! Limitless!
อุ้ย
Attack the Dark Slayer.
ดาร์กเพื่อนจะไปไหนโอ้
Dragon has been defeated.
I have Dark Slayer
Slayer has been defeated.
ต้องออกไปกองเล็บก่อนอะคิดไม่ติดเลย นี่ขนาดใส่รูนคี16มาแล้วเนี่ย
Who can withstand the arrows of Apollo?
อุ้ยบอทอสใจเย็นเพื่อน โอ้โห
Feel the sun. Not so fast.
ยิงไอเอลสูไม่เข้าอุ้ย โอ้โหเกือบไปแล้ว ไม่นะ โอเคกลับได้อยู่ ไอ้บ้าเอ้ย แล้วก็สูตรเอลสูแม่งแม่งผ่านหน้าไปเลยดีน่าโดนอลิส
Speed ahead.
เอลสูก็ไม่โผล่เลยนะเอลสูเนี่ย โอ้ยบอกนะแรดรอดด้วย
An ally has been defeated.
โอ้
An enemy has been defeated.
โอเค ได้อยู่
Full speed ahead.
ล็อกซี่เขารู้ไหมนะว่าไฟมันโผล่จากพุ่มได้อะ ที่เขายืนดักเป็นแบบเกือบนาทีนึงแล้วนะเนี่ยโอเคเอาไปละ เขากดไฟค้างไว้อะ skill หนึ่งล็อกซี่อะ โอ้ชี้โคตรแรงเลยแค่200
An ally has been defeated.
นี่ประชดนะเนี่ย
An enemy has been defeated.
เริ่มแรงแล้วอุ้ย เอามวยเดินไปทางด้านรู้ไม่ได้
An enemy has been defeated.
ไม่ดูแบบเลย ดูแมปเลย เอ้าเอลสู
You have defeated an enemy. Double kill.
เมื่อกี้เขาตีผิดด้านหรือว่าตั้งใจมานั่นน่ะ ผมก็ไม่รู้นะ
Your team has destroyed a tower.
โคตรเฟี้ยวเลย
Onslaught.
รอดด้วย โอ้ยตาย เชียรอดอยู่ เฮ้ยเพื่อนช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยด้วยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วยหน่อย ตบมาไอ้สัตว์คิดว่ากลัวเหรอ มาดิมาดิมาทอส มาดิ มาดิครับมาดิครับเฮ้ยมวยมวยมวย
Double kill.
ว่าไงอะแรดเอาเปล่าเอาปะล่ะเอาปะล่ะ
Triple kill.
หมดทีมไปดิ ก็มาดิครับ
An ally has been defeated. Quad kill.
เกมนี้ผมเล่นสบายนะว่ามันไม่ค่อยมีตัวเข้า ถึงตัวได้ง่ายเท่าไหร่อ่ะ
Ally has been defeated.
มีแค่ตัวเดียวคือลิกเตอร์นะครับ มันก็เล่นง่ายนะ
Your team has destroyed a tower.
เฮ้ยเดี๋ยวลิกเตอร์มาเนี่ย ว่าละ สวย
Legendary!
มาดิล็อกซี่อุ้ยอุ้ยแรงนะแรงนะแรงนะ โอ้โห
Bloodbath!
ฟิลไซไม่โดน
Your team has destroyed a tower. Your team has destroyed a tower.
ก็ชอบเลยยอน late game อ่ะ ยิงแบบ
Your team has destroyed a tower.
ปรุดปรุด แบบเกือบตายเกือบตายแท้งอ่ะ ว้า โคตรมันมือ ชอบชอบชอบ ชี้ยับยับเลย มีทั้งแดงทั้งฟ้าตอน
An enemy has been defeated.
นี้
Dominating.
สวย น่าจะจบแล้วแหละ มันตายไป2ตัวแล้วเทียมนำขนาดนี้ละ รวมหน่อยเพื่อน อุ้ย แทงจริงวะเนี่ยดูมอทอสดิ โคตรแรง บอกเลยโคตรแรงอ่ะ โอ้ ดู โอ้โห ผมบอกเลยแทงนี่ร้องมั่งเลย โอ้โห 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 มันมือชิบหายเลย โห โคตรมันยอด